นี่นะครับ โรสแมรี่นะครับโรสแมรี่นะครับเห็นไหม รากตึมเลยนะครับมีเคล็ดลับวิธีการทำยังไงบอกแบบละเอียดนะครับ พี่น้องดูคลิปนี้จบนะครับสามารถทำตามนะครับจะทำเพื่อขยายพันธุ์ภายในบ้านนะครับหรือทำเพื่อจำหน่ายนะครับก็ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ฮะ50ต้นนะครับถาดหนึ่งนะฮะดึงมาอีกสุ่มดึงนะครับมั่วๆเลยนะครับ นี่ครับรากตึมนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับทำไมรากถึงเยอะขนาดนี้นะครับทำยังไงบอกแบบละเอียดนะครับถ้าเราชำเสร็จแล้วนะครับจะ มีรากงอกแล้วนะครับก็ย้ายลงมาได้นะครับในกระถางที่เราเตรียมไว้นะครับก็ปรุงดินก็ใส่ปุ๋ยคอกเป็นหลักนะครับหมักกับดินไว้นะครับอย่างน้อยก็1เดือนนะครับแล้วก็หย่อนต้นพันธุ์ที่เราชำเสร็จแล้วลงไป แล้วก็จะได้เป็นต้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับร้านขายต้นไม้เขาก็ทำแบบนี้แหละพี่น้อง ร้านที่เขาขายพันไม้นะพี่น้องก็ฝึกไว้นะครับมันไม่ได้ยากนะครับ ทำตามผมได้แน่นอน 100% ผมชำเนี่ย100ต้นนะครับติด100ต้นนะครับ แค่วิธีการถูกต้องนะครับได้เลยนะครับเห็นไหม เราก็ได้โรสแมรี่นะครับแบบนี้แล้วนะครับสวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยครับทราบดีว่าต้นโรสแมรี่นะครับเป็นต้นที่สามารถทานได้นะครับ ตกแต่งนะครับในสเต็กได้นะครับกลิ่นเนี่ยจะหอมนะครับแล้วก็สามารถนำไปชงชาได้นะครับซึ่งโอ้โหมัน perfect ขนาดนี้นะครับและก็ขยายพันธุ์ได้ง่าย มากๆนะครับซึ่งผมจะพาทำแบบละเอียดนะครับการเลือกวัสดุการเพาะยังไงอะไรที่สามารถทำแล้วได้เปอร์เซ็นต์สูงอะไรทำแล้วได้ 100% นะครับ แบบนี้เลยนะครับถ้าปลูกเรื่อยๆก็จะโตเรื่อยๆนะฮะ กลิ่นหอมนะครับเป็นปลูกแบบ ออร์แกนิกนะครับปลูกแบบออร์แกนิกนะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ มันมีเคล็ดลับอยู่นะครับขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราเห็นแล้วนะครับว่า ต้นพันธุ์เป็นแบบนี้นะครับให้เราใช้นะครับกรรไกรนะครับคมๆนะครับ เป็นการตัดคุณผู้ชมยังสามารถนะครับนำวิธีนี้นะครับไปทำกับต้นพันธุ์อื่นๆได้นะครับ นี่นะครับต้นชาฮอกเกี้ยนก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราวัดนะครับประมาณนิ้วชี้หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นขั้นตอน ขนาดนะครับที่ปักชำแล้วเหมาะนะครับที่จะออกรากได้ง่ายนะครับ นี่ครับกิ่งพันธุ์นะครับ มีความสมบูรณ์นะครับไม่เป็นโรคนะครับไม่มีหนอนไม่มีเชื้อรานะครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณ1นิ้วนะครับหรือสั้นกว่านี้ได้นะครับยาวกว่านี้ได้เล็กน้อย ลูดออกเลยนะครับแล้วไอ้ตัวในมือนี้สามารถนำไปล้างนะครับ ไปโรยหน้าสเต็กนะครับหรือนำไปชงกับน้ำร้อนนะครับซึ่งให้กลิ่นที่หอมนะครับชวนรับประทานนะครับมากๆและในตัวเขายังมีสรรพคุณนะครับ แค่นี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ หลังจากที่พี่น้องนะครับตัดต้นพันธุ์นะครับได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะครับ ก็นำน้ำเปล่านะครับแล้วก็ ใส่น้ำหมักปลาทะเลนะครับหยอดลงไปนิดนึงนะครับปึ๊บ ซึ่งผมหยอดลงไปแล้วนะครับแล้วก็แช่นะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยก็สัก15นาทีเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็แช่ไว้นะครับให้ต้นพันธุ์นะครับสะสมอาหารนะครับจะเร่งรากนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยทำน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ที่ผมเคยทำเนาะ ก็สามารถใช้ตัวไหนได้อีกนะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะครับก็จะช่วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครมีน้ำหมักปลาทะเล จัดเลยครับเพราะว่ามันกระตุ้นทำให้รากนะครับงอกได้ดีมากไวมากนะครับ แล้วก็แตกรากได้แบบเยอะๆนะครับเห็นไหมฮะ ถือว่าเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่ดีเลยนะครับก็สามารถนะครับหมักไว้ใช้ได้เลยครับเห็นไหมเนี่ย1ชั่วโมงผ่านไปนะครับเสร็จนะครับ ขั้นตอนนะครับอัตราส่วนของน้ำนะครับและก็น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยหรือเครื่องดื่มชูกำลังเท่าไหร่นะครับก็ประมาณสัก น้ำสะอาดนะครับประมาณ1แก้วนะครับ1แก้ว แล้วก็ใส่นะครับ ฮอร์โมนของเรานะครับเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยสัก ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็เพียงพอนะครับแช่ไว้นะครับ1ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับให้เรามาเตรียมวัสดุเพาะนะครับ วัสดุเพาะแบบไหนดีที่สุดนะครับแบบไหนดีที่สุดก็คือแบบที่ระบายน้ำดีนะครับมีอะไรบ้างที่สามารถนำไปชำได้นะครับ ดีที่สุดก็คือพิทมอสนะครับรองลงมาก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ และขุยมะพร้าวผสมพิทมอส1ต่อ1ก็ได้เพื่อประหยัดนะครับหรือจะใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็สามารถชำติดนะครับ ทีนี้วิธีการชำหลังจากแช่1ชั่วโมงนะพี่น้อง จิ้มไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ เราจำเป็นที่ ต้องผึ่งลมไหมไม่ต้องครับก็คือทดลองแล้วทำให้แล้วนะครับ 100% นะครับ แช่เสร็จนะครับก็มาปักชำได้เลยนะครับ วัสดุเพาะถ้าเป็นขุยมะพร้าวนะครับให้พี่น้องนะครับแช่น้ำ1คืนนะครับแช่ไปเลย1คืนนะครับไม่ต้องเพิ่งนำมาใช้นะครับหลังจากนั้นนะครับล้างน้ำที่เป็นสีน้ำตาลออกนะครับเพราะตัวนี้จะทำให้ เปอร์เซ็นต์การงอกลดน้อยลงนะครับหรือไม่งอกเลยด้วยซ้ำนะครับใจเย็นๆนะครับแช่ไว้ก่อนนะครับหรือถ้าใครรีบนะฮะก็นำไปแช่น้ำแล้วก็ล้างบีบๆออกได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน หลังจากนะครับที่เราปักชำหมดแล้วนะครับให้เราเตรียมน้ำสะอาดนะครับ ใส่บัวขนาดเล็กแบบนี้นะครับซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับ ในวันแรกนะครับให้พี่น้องรดน้ำเนี่ยครับ ทุกช่องทุกหลุมนะครับให้ชุ่มให้แฉะไปเลยนะครับในวันแรกนะครับ ตรงไหนล้มแล้วก็กดเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถือว่าชุ่มแล้วแฉะแล้วนะครับ ก็เพียงพอหลังจากนี้นะครับ พอน้ำซึมลงไปหมดให้เรายกนะครับ ไว้ที่ร่มนะครับ ไม่โดนแดดโดยตรงนะครับ แต่มีแสงเข้าได้นะครับชายคาบ้านนะครับได้นะครับ หรือมีสแลนพรางแสงสัก 80% ได้นะครับ ใน ขั้นแรกนะครับยังไม่สามารถที่จะออกแดดได้ 100% เต็มนะครับ ไม่งั้นเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยแทบจะไม่รอดเลยนะครับ การให้น้ำให้ยังไงนะครับ พอผ่านไปนะครับ ถึงพรุ่งนี้เช้าเราก็มาให้น้ำอีกรดน้ำนะครับ ให้ชุ่มนะครับ พอแล้วก็พอแล้วก็ปล่อยไว้นะครับพรุ่งนี้ก็มาให้อีกถัดไปให้น้ำทุกเช้านะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตั้งอยู่กลางแดดนะครับ แต่เมื่อผ่านไปสัก 14 วันเนี่ยรากจะเริ่มงอกมาเล็กๆนะครับ แต่พอถึง 21 วันนะครับ เราเริ่มออกแดดตอนเช้านะครับ ออกแดดตอนเช้าแล้วเราก็อาจต้องให้น้ำนะครับ 1-2 รอบนะครับ เพราะเขามีระบบรากเริ่มดูดน้ำได้แล้วนะครับ ต้องให้น้ำมากขึ้น ในอีกตัวหนึ่งทำไมต้องให้น้ำมากขึ้น เพราะว่าเขาเริ่มออกแดดนะครับ ก็จะทำให้การระเหยของน้ำเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เราจำเป็นต้องให้มากกว่า 1 ครั้งต่อวันนะครับ ก็เป็นการชำนะครับ แล้วก็ติดนะครับ รากตึมอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ แต่หลังจากที่นะครับเราปักชำนะครับ มีรากงอกแบบนี้แล้วนะครับ เราต้องการบำรุงนะครับ ให้เขาแตกยอดได้ดีนะครับ ให้เราใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ และก็น้ำสะอาดนะครับ กะเอาได้นะครับกะเอาได้นะครับจึ๊ดนิดเดียวนะครับ จะทำให้เขากระตุ้นนะครับ แตกยอดได้ดีนะครับ แล้วก็ใบจะไม่เหลืองนะครับ จะเขียวแบบนี้ตลอดนะครับ เห็นไหม พี่น้องก็ลดล่าอย่างเงี้ยนะฮะ ให้โดนทั้งใบนะครับ แล้วก็เปียกนะครับ ทั้งระบบรากนะครับ นี่แค่นี้ก็พอนะครับ ที่เหลือก็พวกรดผักทางใบได้นะครับ ผักก็จะเขียวงามนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปให้นะครับสำหรับการนะครับ ชำต้นโรสแมรี่ให้ติด 100% นะครับ 1 วัสดุเพาะต้องระบายน้ำดีนะครับ ถ้าเป็นขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำนะครับ ให้น้ำสีน้ำตาลออกให้หมดนะครับ และที่สำคัญหลังจากที่ปักชำแล้วนะครับ ให้เรานำไปเก็บไว้ในร่มนะครับ ห้ามโดนแดดโดยตรงนะครับ และรดน้ำตอนเช้าวันละ1ครั้ง นะครับ ในกรณีที่เรามีรากงอกแล้วนะครับนำออกแดดนะครับ การระเหยของน้ำจะสูงขึ้น พอสูงขึ้นเราต้องให้น้ำนะครับ ไม่ให้วัสดุแห้งก็คือวันละ 1-2 ครั้งนะครับ และเคล็ดลับนะครับอยู่ที่นะครับฮอร์โมนกระตุ้นทำให้แตกรากได้ดีนะครับ จะใช้เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ที่ผมพาทำในคลิป หรือจะใช้เป็นฮอร์โมนพืชตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ เครื่องชูกำลังนะครับ เป็น M100 กระทิงแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วยการกระตุ้นนะครับ ก็จะอาจจะเพิ่มการแตกรากได้ระดับหนึ่งนะครับ ดีขึ้นเลยนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ได้ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอน Farming Thailand สวัสดีครับ รากตรึมครับ